สำหรับวันนี้มาดูเรื่องราวการเตือนภัย ซึ่งบางคนนั้นอาจจะกลายเป็นหนี้โดยไม่รู้ตัว หรือเรียกง่ายๆว่าการปล้นดิจิทัล ซึ่งเป็นวิธีการดูดเงินคนไทยมากที่สุด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะซึ่งกรณีที่มีผู้เสียหายถูกถอนเงินออกจากบัญชี โดยที่ตนเองไม่ได้ทำธุรกรรม กำลังสร้างความหวาดผวาให้กับผู้ฝากเงิน พร้อมกับตั้งคำถามว่าวันนี้ระบบธนาคารนั้นจะปลอดภัยหรือไม่ ซึ่งในอดีตเคยมีรายงานข่าวว่ามีการเตือนภัยว่าพบผู้เสียหายถูกถอนเงินออกจากบัญชี ระบุในรายการเดินบัญชีหรือ Statement ว่าชำระค่าสินค้าผ่าน EDC ซึ่งหมายถึงการทำรายการผ่านบัตรเดบิต ซึ่งบัตรเดบิตหรือ debit card คือบัตรที่ใช้ซื้อสินค้าและบริการแทนเงินสด โดยหักจากบัญชีธนาคารโดยตรง ซึ่งธนาคารส่วนใหญ่นำมาให้บริการแทนบัตร เอ ที เอ็ม โดยคิดค่าธรรมเนียมแพงกว่า ลูกค้าไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องทำบัตรไว้กดเงินสด และองค์ประกอบของบัตรเดบิต จะประกอบด้วยเลขที่บัตรเดบิต สิบหก หลัก เดือนและปีที่หมดอายุ และรหัส CVV จำนวน สาม หลักด้านหลังบัตร ส่วนชื่อผู้ถือบัตรจะมีหรือไม่มีก็ได้ เพราะส่วนใหญ่ธนาคารจะให้เป็นบัตรสำเร็จรูป โดยบัตรเดบิตมีตัวกลางในการตัดเงินอยู่ สาม แบรนด์ใหญ่ๆ คือ VISA MasterCard และ UnionPay ทั้ง สาม แบรนด์ถือเป็นเสือนอนกิน เพราะเมื่อลูกค้ารูดบัตรไปแล้ว ธนาคารจะหักค่าธรรมเนียม EDC ก่อนโอนเงินที่หักแล้วเข้าบัญชีร้านค้าอีกที จากนั้นธนาคารก็จะแบ่งค่าธรรมเนียม EDC ออกเป็น สาม ส่วน คือธนาคารผู้ออกบัตรเดบิตได้มากหน่อย ส่วนธนาคารเจ้าของเครื่อง EDC ได้รองลงมา ส่วนตัวกลางในการตัดเงินทุกเจ้าไม่ต้องทำอะไร นั่งรอรับส่วนแบ่งอย่างเดียว โดยปัจจุบันนโยบาย National e-Payment ผลักดันให้มีระบบ Local Switching ของบริษัทที่ชื่อว่า ITMX เป็นตัวกลางที่ทำหน้าที่รับคำสั่งระหว่างบัตรเดบิตที่ออกในประเทศไทย กับระบบ EDC ที่ออกโดยผู้ให้บริการในประเทศไทย รายการที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ITMX จะประมวลผลเพื่อหักบัญชี ส่วนรายการที่เกิดขึ้นผ่านเครื่องรูดบัตร หรือเว็บไซต์ต่างประเทศ ทาง VISA MasterCard หรือ UnionPay จะประมวลผลผ่านตัวกลางของบัตรนั้นๆ ซึ่งจากข่าวที่เกิดขึ้น พบว่ามีความสับสน บางก็ว่ามีการซื้อขายข้อมูลบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตตามเว็บไซต์ตลาดมืด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เกิดกับเว็บไซต์ร้านขายอาหารสดเจ้าหนึ่ง ซึ่งจับกุมตัวคนทำได้ก่อนหน้านี้ และบ้างก็ว่าเป็นเพราะร้านค้าหรือปั๊มน้ำมัน แอบถ่ายรูปหน้าและหลังบัตร เพื่อเป็นข้อมูลสวมรอยทำธุรกรรม แต่กรณีหักเงินในจำนวนที่ต่ำประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ซ้ำกันหลายครั้ง คนที่กรอกข้อมูลแบบปกติไม่น่าจะทำได้แบบนั้น และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องต้น ธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทย ระบุว่าเป็นรายการที่เกิดจากการทำธุรกรรมชำระค่าสินค้าและบริการกับร้านค้าออนไลน์ที่จดทะเบียนในต่างประเทศ จนกระทั่งทั้งสององค์กรได้แถลงข่าวระบุว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพใช้วิธีการสุ่มข้อมูลบัตรเดบิตและบัตรเครดิตของลูกค้านำไปทำธุรกรรมผ่านร้านค้าออนไลน์ต่างประเทศที่บางแห่งไม่ต้องใช้รหัส โอ ที พี ผ่าน เอส เอ็ม เอส ไม่ต้องใช้รหัส CVV การไม่ต้องกรอกรหัส โอ ที พี และ CVV เพื่อความสะดวกของลูกค้ากลายเป็นช่องโหว่ที่ทำให้กลุ่มมิจฉาชีพกระทำผิด ซึ่งในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเพียงครึ่งเดือนตรวจพบบัตรใช้งานผิดปกติจากเหตุการณ์ลักษณะนี้มากถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ใบ โดยการใช้งานส่วนใหญ่มีจำนวนเงินต่อรายต่ำ แต่จะทำซ้ำหลายๆครั้ง พบความเสียหายจากการถูกตัดเงินออกจากบัญชี หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท เป็นการตัดจากบัตรเครดิต ห้าพันเก้าร้อย ใบ วงเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาท และบัตรเดบิต สี่พันแปดร้อย ใบ วงเงิน สามสิบ ล้านบาท สอดรับกับนายพยงศรีวณิชประธานสมาคมธนาคารไทย ระบุว่ากลุ่มมิจฉาชีพใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ สุ่มตัวเลขบัตร สิบสอง หลักของลูกค้าธนาคาร รวมทั้งวันหมดอายุนำไปใช้กับร้านค้าออนไลน์ในต่างประเทศที่ไม่ต้องยืนยันตัวตน ส่วนนายพงศิษฐ์ชัยฉัตรพรสุข รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย ยอมรับว่าคนร้ายใช้ช่องโหว่ซึ่งมีหลายวิธี จากการตรวจสอบพบแล้ว ห้า วิธี แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ทั้งหมด ซึ่งจะมีการปรับปรุงระบบให้ดีที่สุดภายหลังนายกอบศักดิ์ดวงดีเลขาธิการสมาคมธนาคารไทย ระบุว่าเตรียมบล็อกร้านค้าที่มีความเสี่ยงในการทำธุรกรรม รวมทั้งปรับมาตรการยืนยันตัวตนของผู้ใช้บัตรเครดิตและบัตรเดบิตให้มากขึ้น แต่การที่จะให้แจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส ทุกบาททุกสตางค์เกรงว่าจะรบกวนลูกค้ามากเกินไป ซึ่งมองว่าหากเป็นต้นทางของรายการใดที่ผิดปกติ ก็ไม่ควรเรียกเก็บเงิน โดยยืนยันว่าหากตรวจพบมีเหยื่อถูกกระทำลักษณะนี้ ธนาคารจะคืนเงินให้ทั้งหมดโดยนายกกิมสวัสดิ์ประธานระบบชำระเงินสมาคมธนาคารไทย แนะนำให้ลูกค้าปรับวงเงินที่จะโอนหรือใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตให้เป็นศูนย์ได้ที่แอปพลิเคชันของธนาคาร หากต้องการใช้ในแต่ละครั้งให้เข้าไปปรับค่าตามจำนวนที่ต้องการ แม้จะไม่สะดวก แต่ช่วยป้องกันไม่ให้ถูกโจรกรรมเงินออกจากธนาคาร โดยที่ไม่รู้ตัวได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งในสังคมโซเชียล นอกจากจะออกมาร้องเรียนว่าตนเองตกเป็นเหยื่อแล้ว ยังมีคนแชร์วิธีการป้องกันต่างๆนานา ทั้งการปรับวงเงินธุรกรรมเหลือศูนย์บาท หรือการยกเลิกบัตรเดบิตทุกใบ หันมากดเงินสดผ่านแอปพลิเคชันธนาคารแทน แต่ที่น่าเห็นใจคือมีบางคนตัดสินใจถอนเงินออกจากบัญชีเพื่อรอการแก้ไขที่ชัดเจน เพราะเกรงว่าถ้าเจอกับตัวเองธนาคารต่างๆ จะแก้ไขปัญหาไม่ได้ บางคนเหลือติดบัญชีไว้เพียงเล็กน้อย หากเหตุการณ์ปกติจะกลับไปฝากใหม่ ซึ่งมีคนตั้งคำถามไปยังธนาคารแห่งประเทศไทย และธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่ง ว่าจากเรื่องนี้จะมั่นใจจากระบบธนาคารไทยได้อย่างไร ทั้งที่เรื่องการเงินถือเป็นหนึ่งในความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งที่ผ่านมาความนิยมในการทำธุรกรรมทางการเงินทำให้การช้อปปิ้งออนไลน์และผู้ให้บริการที่รับชำระผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตผ่านระบบออนไลน์ อำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกเว็บไซต์ทำรายการได้โดยบันทึกบัตรไว้เพียงครั้งเดียว หลายเว็บไซต์แค่กดปุ่มตกลงทำธุรกรรมตัดเงินออกจากบัญชีไปเลย ไม่มีการเข้าระบบ เอส เอ็ม เอส OTP ใดๆ เพราะผ่านการทดสอบการตัดบัตรโดยหักเงินก่อนคืนทีหลังเรียบร้อยแล้ว ซึ่งข้อมูลบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่บันทึกในเว็บไซต์ หากผู้ให้บริการรายใดมีระบบรักษาความปลอดภัยไม่ดี ก็อาจกลายเป็นช่องโหว่ให้กลุ่มมิจฉาชีพนำข้อมูลบัตรไปทุจริต เกิดความเสียหายกับผู้ถือบัตร ต้องถูกเรียกเก็บเงินจำนวนมาก แม้การป้องกันเงินในบัญชีจะถือเป็นเรื่องธุระไม่ใช่ของลูกค้า เพราะในเมื่อธนาคารรับฝากเงินก็ต้องดูแลเงิน แต่ในยามที่ธนาคารของไทยถูกโจมตีจากกลุ่มมิจฉาชีพ โดยมีช่องโหว่คือบัตรเดบิต ก็กระทบความรู้สึกของลูกค้าไม่ใช่น้อย นอกจากตั้งค่าวงเงินในการทำธุรกรรม ซึ่งอาจจะไม่สะดวกกับคนที่ต้องใช้บัตรเดบิตในชีวิตประจำวัน แต่มีคำแนะนำอีกวิธีคือการแยกบัญชีที่ผูกกับบัตรเครดิตและบัตรเดบิต ออกจากบัญชีที่เก็บเงินต่างหากเพื่อลดความเสี่ยง ซึ่งปัจจุบันมีหลายธนาคารที่ออกบัญชีเงินฝากที่เรียกว่า e-saving อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ธรรมดา เมื่อโอนเงินส่วนใหญ่จากบัญชีที่มีบัตรเดบิตไปที่บัญชีดังกล่าวแล้ว เวลาจะใช้ก็โอนออกระหว่างกันทีละเล็กน้อย แต่บัญชี e-saving จะต้องไม่เอาไปสมัครบัตรเดบิต และต้องไม่สมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติแต่อย่างใด ให้ทำหน้าที่พักเงินส่วนใหญ่อย่างเดียว นอกจากจะปลอดภัยกว่าแล้วยังได้รับดอกเบี้ยที่สูงกว่า ซึ่งเป็นผลพลอยได้ แต่หากไม่มั่นใจบัญชี e-saving กลัวว่าเวลาตายไปจะไม่มีหลักฐาน ก็เปิดบัญชีออมทรัพย์แบบมีสมุด แล้วโยกเงินไปอยู่ในนั้นก็ได้ แม้ดอกเบี้ยจะน้อยเหมือนปกติก็ตาม แต่เวลาตายไป ครอบครัวยังสามารถปรับสมุดเพื่อดูได้ว่ามีเงินเหลือเท่าไหร่ โดยในช่วงเวลาที่มิจฉาชีพดูดเงินจากบัญชีธนาคารแบบไม่รู้ตัว ธนาคารยังตามจับมือใครดมไม่ได้ อะไรที่ป้องกันได้ก็ป้องกันไว้ไม่เสียหลาย ดีกว่าปล่อยปละละเลย แล้วรู้ตัวว่าถูกถอนเงินออกจากบัญชีไป ก็สายเสียแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ